เมื่อโลกของสังคมออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลต่อผู้คนบนโลกมากมายมหาศาลเหมือนในปัจจุบันนี้ เราจะใช้ประโยชน์จากสังคมออนไลน์นี้ได้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่อง Director Silapachai วันนี้ รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกของเรา เป็นโลกแห่งสังคมออนไลน์ หรือ social media ผู้คนทั่วทั้งโลกในขณะนี้ได้พูดคุยสื่อสารด้วยข้อความ คอมเมนต์แชร์รูปภาพ หรือทำกิจกรรมต่างๆบนโลกออนไลน์หรือ social media เนี่ยกันอย่างแพร่หลายมากที่สุด เราในฐานะที่เป็นนักการศึกษาและทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพของคนเนี่ยเราก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์ของ social media หรือสังคมออนไลน์เนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาได้ด้วยเช่นเดียวกัน social media เนี่ยมันหมายถึงอะไร คือสังคมที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถสื่อสารพูดคุยคอมเมนต์ แชร์ภาพและสิ่งต่างๆเพื่อจะให้เป็นที่รับรู้ในสังคมออนไลน์ด้วยกัน สรุปสั้นๆก็คือแพลตฟอร์มใดๆก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแชร์คอมเมนต์พูดคุยนำเสนอแนวความคิดระหว่างเรากับคนอื่นได้โดยมีสื่อกลางก็คืออินเทอร์เน็ต ในปัจจุบันนี้เนี่ย เรื่องของการใช้สังคม social media เนี่ยเพื่อประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างหลากหลาย ท่านผู้ชมเนี่ยคงจะทราบแล้วนะครับว่า social media เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในต่างประเทศเขาก็อาจจะนิยมไม่เหมือนกับในประเทศของเรา ก็คงจะไม่พ้น Facebook YouTube Twitter หรือ Instagram ดังนั้นทั้ง 4 แพลตฟอร์มนี้คือแพลตฟอร์มที่โลก social media เนี่ยนิยมใช้งานกันมากที่สุด คนใช้งานกันไปกันมา แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารพูดคุยกันแชร์รูปภาพ มันก็เลยทำให้มีผู้หัวใสคิดว่าเมื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆมากมายแล้วนี่เนี่ย มีคนเข้าไปอยู่ในโลกสังคมออนไลน์มากขึ้นด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นช่องทางทางธุรกิจได้ด้วย เราคงได้ยินกันบ่อยครั้งมากเลยนะครับว่า มีพ่อแม่ซึ่งพลัดพรากจากลูกกันเป็นระยะเวลานานแล้วเกิดมาเจอกันบนโลก social media ทำให้การพลัดพรากนั้นสิ้นสุดลง บางคนตั้งแต่เรียนหนังสือจบมาเนี่ย จนกระทั่งว่าคิดว่าเพื่อนเนี่ยตายไปเสียแล้วก็มี จู่ๆเพื่อนปรากฏขึ้นไปบน Facebook ใน social media ทำให้เห็นว่าโอ้เพื่อนของเราก็ยังมีชีวิตอยู่ ทำให้มีการติดต่อสื่อสารกลับมาเป็นเพื่อนกัน และก็มีความสุขในบั้นปลายชีวิตก็มีมากมาย นี่คือประโยชน์ของสังคมออนไลน์หรือ social media ในปัจจุบัน นอกจากจะ ทำธุรกิจในเรื่องต่างๆแล้ว ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรออ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ต้องรอเปิดสถานีโทรทัศน์ แล้วสังคม social media เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง สิ่งแรกเลย ถ้าใครสนใจ อยากจะทำประโยชน์บน social media เนี่ยอันดับแรก เราสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของเราเองให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปบนโลก social media นี้ ยกตัวอย่างผมในขณะนี้ผมกำลังสร้างแบรนด์ของผมบนโลก YouTube ในสังคม social media ที่ใช้แอปพลิเคชัน YouTube หรือ Facebook ในขณะนี้เนี่ยทุกคนที่เข้าใช้งานเนี่ยน่าจะพอรู้จัก Director Silapachai ว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นนักบริหารการศึกษา และก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ผ่านรายการศิลปชัยเดลี่ให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องราวที่มีประโยชน์กับชีวิต มีประโยชน์ทางด้านการจัดการศึกษา หรือเรื่องอื่นๆที่เป็นสัพเพเหระผมสร้างแบรนด์อีกว่า ผมไม่ได้แต่งตัวโดยใส่สูทผูกไทให้ดูเป็นทางการ แต่ผมใส่ชุดสบายๆและพูดคุยกับท่านผู้ชมด้วยความเป็นกันเอง นี่คือการสร้างแบรนด์ของผมให้ทุกคนที่เข้าสู่โลก social media เนี่ยและก็ได้มีโอกาสมา ติดตามในช่องของผมเนี่ยได้จำติดตาเลยว่า ถ้าแบรนด์อย่างนี้แล้วก็คือ Director Silapachai เราสร้างได้แบรนด์ เมื่อสร้างแบรนด์แล้วเนี่ยเราต้องสร้างการรับรู้ให้มาก อย่างเช่นปัจจุบันนี้เนี่ย ผมพยายามที่จะทำคลิปทุกวันให้เป็น daily เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ให้กับท่านผู้ชม และผู้ติดตามที่ติดตามผมในขณะนี้เป็นระยะระยะระยะ จนทำให้ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อผู้ติดตามของผม และสร้างการรับรู้มีหลายคนที่อยากจะรับรู้เรื่องราวข่าวสารต่างๆ ดีๆ ที่ผมจะนำเสนอในแต่ละวัน หลายคนอาจจะคิดถึง แล้วก็อาจจะรอคอยว่าวันนี้ Director Silapachai จะนำเสนอเรื่องราวอะไรบ้าง นี่คือการสร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้นเมื่อเราสร้างแบรนด์แล้ว อันดับต่อไปก็คือ เมื่อมีการสร้างแบรนด์มีการรับรู้แล้ว เราก็จะมีฐานลูกค้าหรือฐานของผู้ติดตามเรา ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เมื่อมีผู้ติดตามเราเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องปรับเปลี่ยนการนำเสนอ หรือเราต้องคิดในสมองเลยครับว่าเราจะทำอะไรอีก เพื่อให้ผู้ที่ติดตามเราที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยได้ประโยชน์และเราก็ได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็คือ เมื่อเราเกิดทำอะไรผิดพลาด หรืออยากจะชี้แจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนและกระจ่างเนี่ย social media เนี่ยสามารถที่จะสื่อสารไปได้อย่างรวดเร็ว เช่นในปัจจุบันเนี่ยมีข่าวสารแต่เรื่องการรับบริจาคเรื่องการยักยอกเงิน ผู้ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเป็นที่คลางแคลงใจของสังคม ก็ออกคลิปผ่าน social media ให้ทุกคนได้รับรู้ เป็นการสื่อสารอย่างรวดเร็ว และเป็นที่รับชมในภาพกว้าง ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าใจได้ ในส่วนที่เราจะชี้แจงเพื่อที่จะทำความเข้าใจในส่วนที่เราทำผิดพลาด หรือคิดว่าในส่วนนั้นเนี่ยควรจะได้รับการแก้ไขให้เป็นอย่างไร สังคมโลกออนไลน์หรือ social media มันมีความกว้างขวางมาก มันมหาศาล ผู้คนบนโลกมนุษย์ในขณะนี้ ผมเชื่อว่าเกือบ90%ครับ เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ หรือ social media กันทั้งนั้นเลย ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษา หรือท่านผู้ชมที่ไม่ได้เป็นนักการศึกษาและรับชมรายการศิลปชัยเดลี่ในวันนี้ ผมอยากเชิญชวนให้ท่านลองก้าวเข้าสู่โลกของ social media สร้างแบรนด์ของท่าน ด้วยการทำลักษณะของผมนี่แหละครับนำเสนอตัวเองผ่านช่อง YouTube หรือ Facebook ก็ได้แล้วแต่ที่ท่านจะถนัด แล้วท่านคิดหาวิธีการว่าต่อไป ท่านจะใช้ประโยชน์อะไรจาก social media เพื่อให้เกิดเป็นรายได้ หรือเพื่อให้เกิดเป็นความสุขแก่ชีวิตของท่านต่อไป เราจะไม่ตกเทรนด์ครับศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ